สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับหน้าน้องชัดเจนขนาดนี้แล้วก็มีท่าไม้ตายของน้องด้วยนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปกคลิปเลยแล้วก็ตามเสื้อตัวนี้เลยนะครับก็จะพูดถึง น้องเอมมี่ออนนิชาพรหมสุภาสมาชิกรุ่นที่ 4 ของวง BNK48 ซึ่ง น้องก็เป็นหนึ่งในโอชิของผมด้วยนะครับที่ผมแบบ รักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆเลยนะครับอาจจะ ไม่ได้ทำคลิปพูดถึงน้องบ่อยมากนักแต่ว่า ก็ติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะครับแล้วก็ เมื่อไม่กี่วันมานี้น้องมีโอกาสได้กลับมาไลฟ์อีกครั้งนะครับผมก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนพอดีตอนนี้รุ่น 4 มีเสียงแจ้งเตือนและเราก็จะแบบติดตามน้องได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นแค่เสียงตืดเดียวแล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมต้องแบบ ชอบจริงๆอ่ะแล้วแบบ เห็นเสียงแบบตืดเดียวมาเราก็ต้องคลิกไปดูว่าแบบเอ้ยน้องคนไหนไลฟ์เราถึงเข้าไปดูใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันง่ายขึ้นเพราะว่ามีเสียงแจ้งเตือนแล้วแล้วก็เสียงแจ้งเตือนของน้องเอมมี่เนี่ย โอ้โห นะฟังแล้วแบบน่ารักมากๆเลยนะครับอ่อนๆสไตล์น้องอะนะก็น่ารักดีนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไลฟ์น้องสดใส มากๆนะครับเหมือนทุกครั้งที่น้องไลฟ์มาแหละน้องก็จะ คงความสดใสคง energy ที่ ดูแล้วแบบเราก็มีความสุขที่ได้เห็นความสดใสของน้องอ่ะผมรู้สึกว่า ผมย้อนกลับไปว่าเอ้ยผมตัดสินใจเลือก โอชิน้องเอมมี่เพราะอะไรเนี่ยผมว่าไอ้ข้อ ของความสดใสเนี่ยเป็นข้ออันดับต้นๆเลยที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกโอชิ น้องนะครับหลายคนเนี่ยมองว่า แอดมินคนนี้ผมเนี่ยชอบน้องเอมมี่เพราะว่า หน้าน้องเหมือนน้องอุ้มหรือเปล่าคำตอบก็คือ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่า ถ้าผมแบบชอบน้องเอมมี่ด้วยเหตุผลแค่หน้าเหมือนน้องอุ้มอย่างเดียวผมไปโอชิต้นฉบับน้องอุ้มดีกว่าไหมซึ่งผมก็โอชิน้องอุ้มอยู่แล้วแต่ ไอความคล้ายมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ผมว่าผมชอบน้องเอมมี่มากๆเลยก็คือ ความสดใส energy ความเฮฮาของน้องอ่ะซึ่งดูแล้วก็เราก็เพลิดเพลินมีความสุขได้รับความสุขจากน้องตลอดเวลาแล้วก็อยากที่จะ ช่วยส่งเสริมช่วยเป็นกำลังใจให้น้องทำสิ่งดีๆอยู่เคียงข้างน้องกันไปนะครับอ่ะมาพูดถึงน้องเอมมี่กันต่อนะครับก็ อย่างที่บอกว่าไลฟ์เนี้ยเราได้เห็นความสดใสของน้องเอมมี่มากๆเลยน้องก็แบบ มาร้องเพลงมาเฮฮา กับ ทุกคนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมน้องถึงสดใสได้เพียงนี้นะทั้งที่แบบ วัยของน้องนะตอนนี้มันมีเรื่องของอะไรหลายอย่างมาสามารถกวนใจให้ ขุ่นมัวได้มากมายนะครับยิ่งน้องเป็นไอดอลด้วยอีกนี่มันโอ้โหมันมีเรื่องเยอะนะครับซึ่ง เรื่องที่สามารถกวนใจทำให้น้องแบบ ลดความสดใสน้อยลงได้เนี่ย สิ่งที่ผมสังเกตมาได้เลยในช่วงวัยนี้นะ มันมีข้อเรื่องของการศึกษาการเรียนเนี่ยแหละที่ ถ้าใครเคยเรียนในระดับตอนนี้น้องเรียนม.ปลายใช่ไหมครับถ้าใครเคยเรียนม.ปลายมาก่อนเนี่ยน่าจะทราบดีว่า ช่วงชีวิตของการเรียนม.ปลายเนี่ย มันเป็นช่วงที่ พาให้เราเครียดจมดิ่งไปได้ง่ายๆเลยนะกับแบบการที่เราต้อง ทำเกรดให้มันดีๆทำเกรดให้มันสูงๆแล้วก็ต้องขยันอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบเข้าใน ระดับมหาวิทยาลัยให้ได้ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงตัดสินชะตาชีวิตของใครหลายๆคนจริงๆนะซึ่ง จากที่เราแบบเฮฮาเฮฮาอยู่บางทีมันก็เครียดมันก็ดิ่งลงไปเลยซึ่ง พอมาดูน้องเอมมี่เฮ้ยน้องเอมมี่ไม่เป็นแบบนั้นนะผมรู้สึกทึ่งมากๆเลยคือ กลายเป็นว่าน้องกลับมองเรื่องของการเรียนการศึกษาเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับน้องนะครับน้องแบบ เราก็รู้กันอยู่ว่าแบบน้องเรียนได้ตั้งแต่เข้าระบบการศึกษามาน้องได้เกรด A ทุกวิชามาตลอดแล้วมันก็ทำให้น้องแบบท้าทายไปเรื่อยๆว่าแบบ ฉันก็ยังอยากได้เกรด A ทุกวิชาอีกแล้วก็ ไม่พอยัง A ไม่พออยากได้คะแนนเต็มในทุกวิชาด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเด็กคนนี้เขา energy เขามีความท้าทายในการเรียนสูงมากๆจริงๆนะซึ่งมันก็ทำให้น้องสามารถ เรียนอย่างสนุกแล้วก็คงความสดใสในตัวของตัวเองไว้ได้ผมรู้สึกว่า น่าทึ่งมากๆนะครับส่วนเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของ ด้วยความที่น้องเป็นไอดอลของวง BNK48 อยู่ในระบบ 48 Group เนี่ย มันก็ทำให้น้องเนี่ยต้องมาเผชิญกับ การแข่งขันภายในวงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะว่า โดยจำนวนคนในวงมันเยอะแต่ว่าพื้นที่ในวงมันมีจำกัดนะครับแต่ละซิงเกิลเนี่ยซิงเกิลหลัก16อย่างต่ำละ16แล้วก็มีซิงเกิลรองซึ่งบางทีก็ เป็นเพลง unit บ้างเป็นเพลงโซโล่บ้างเป็นเพลงร้องคู่บ้างอะไรอีกก็ทำให้โอกาสเนี่ยมันน้อยลงไปอีกนะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ย ซิงเกิลล่าสุดที่ประกาศออกมาก็คือ Kibotoki Refrain เนี่ย น้องไม่มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงใดเลยไม่ว่าเป็นเพลงหลัก หรือเพลงรองอีก2เพลงซึ่ง ผมอะ พอประกาศออกมาผมแบบไม่มีชื่อน้องผมเป๋เลยนะผมแบบ หงอยเลยอะเพราะผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันจะไม่มีพื้นที่ให้กับน้องเลยเหรอเพลงมีตั้ง3เพลงแล้วน้องก็เป็น member ที่ร้องเพลงได้เพราะมากๆเรื่องเต้นก็เล่นได้ดีเต้นกับเพื่อนๆได้ แล้วก็เป็น member ที่แบบอยู่บนเวทีแล้ว สดใส energy สูงมากๆอ่ะมันทำให้แบบ ผมว่าคนดูได้เห็นน้องเอมมี่บนเวทีก็น่าจะรู้สึกสนุกสนาน ตามน้องแต่แบบ พอผลออกมามันไม่มีชื่อน้องผมก็รู้สึกแบบ เอ๊ะแล้วก็ใจหายแล้วก็เสียใจอยู่พอสมควรนะ ซึ่ง ต้องหันกลับไปหาน้องเอมมี่ซึ่งผมว่ามัน ยังไงดีล่ะจะบอกไงดี ผมว่าน้องเอมมี่เขาก็คงเสียใจเหมือนกันแหละมันไม่มี เด็กสาวคนไหนหรอกที่เข้ามาอยู่ในระบบนี้แล้วมีประกาศรายชื่อคนติดเพลงขึ้นมาแล้วตัวเองไม่ติดเลยจะบอกว่า ดีใจจังเลยเว้ยฉันไม่ติดเพลงเว้ยดีใจดีใจมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทุกคนมีความฝันแบบเดียวกันทั้งนั้นแหละคือเข้ามาฉันขอให้ฉันมีงานได้ทำงานเยอะๆได้มีรายชื่อติดเพลงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับแล้วก็ พอผลออกมาอย่างเงี้ยผมว่าน้องเอมมี่ก็คงเสียใจอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าสิ่งที่ ผมรู้สึกว้าวมากๆเลยก็คือน้องกลับมา ลุกขึ้นสู้ได้เร็วมากๆนะครับเพราะว่า หลังจากวันนั้น สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือน้องไม่ได้ ออกมาโวยวายฟูมฟายอะไรที่น้องไม่ติดนะน้องก็ยัง มุ่งมั่น ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปคือมันจะมีประเภทหนึ่งอันนี้ไม่ใช่หมายถึงในวงหมายถึงสังคมทั่วไป พอผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วก็จะแบบ จากที่เคยทำดีๆอยู่ก็เลยทำตัวเหลวไหลเละเทะเลยเหมือนประชดชีวิตอะไรก็ว่าไปแต่ น้องเอมมี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น น้องถึงแม้ว่าน้องจะผิดหวังมีรายชื่อติดอยู่ในวงน้องก็ยังคงความสดใส อยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอย่างเรื่องเรียนเนี่ยน้องก็ยังคงรับผิดชอบในการเรียนต่อไปมัน ไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันผิดหวังเรื่องนึงฉันประชดชีวิตฉันไม่เรียนต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ หรือว่าฉันผิดหวังไม่ติด มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงอย่างเงี้ย จะให้แบบทำตัวเหลวไหลไม่ซ้อมไม่ร้องและไม่เต้นและมันก็ไม่ได้น้องก็ยังคง สู้ต่อไปนะครับภาพที่เห็นในไลฟ์ล่าสุดนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่แบบน้องก็ยังชอบร้องเพลงคือน้องชอบร้องเพลงมากๆเรารู้กันอยู่แล้วน้องก็ยังคง ร้องเพลง เป็นสิ่งที่น้องรักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ช่วยสนับสนุน member คนอื่นด้วยนะครับ อย่าง ตอนนี้น้องนายเขามีเพลงอยู่แต่งเพลงเปิดตัวมาใหม่ใช่ไหม อินดี้แคมป์ น้องเอ็มมี่ก็น้องเอ็มมี่ก็ชอบเพลงนี้มากๆ แล้วก็ในไลฟ์เนี่ยก็ร้องซ้ำไปซ้ำมาอยู่ หลายรอบเลย ผมก็รู้สึกว่า เด็กคนนี้เขาคงความสดใส ไว้กับตัวได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะถึงแม้ว่า จะผ่านเรื่องราวที่น่าผิดหวังมากๆก็ตามแต่เขาก็ยังคงความสดใสในตัวของเขาได้อยู่แล้วผมก็ชื่นชมในตัวน้องมากๆนะครับ ก็เชื่อว่าความสดใสในตัวน้องความเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูงอย่างน้องมีคุณภาพสูงอย่างน้องเนี่ย น้องต้องได้โอกาสดีๆต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน มันอาจจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าที่น้องฝันไว้ตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะเอมมี่พี่โอชิหนูพี่ก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เรื่อยๆแล้วก็อย่างที่เคยบอกกันไว้ว่า เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหนูจะได้ ตำแหน่ง ที่พี่เคยไว้ใจมอบให้รุ่นพี่ของหนูเขา รักษาไว้มันจะตกถึงหนูแน่นอนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ